พาราไวท์กับยางตายนึ่ง พาราไวท์ช่วยรักษายางตายนึ่งได้ไหม มีคำถามนี้เข้ามาครับ เอาเป็นว่าก่อนที่จะตอบคำถามนี้นะครับ ขอทำความเข้าใจกับทุกๆท่านก่อนนะครับว่ายางตายนึ่งหลักๆแล้วมีสองประเภทในสวนยางของเรานะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ประเภทที่หนึ่งคือยางตายนึ่งที่เกิดจากกรรมพันธุ์แบบนี้ครับ รักษาไม่หาย ประเภทที่สองครับ เกิดจากการบริหารจัดการ การบริหารจัดการมีหลายแบบนะครับ การบำรุงรักษาก็ดี การเลือกพันธุ์ยางก็ดี การดูแลบำรุงก่อนหน้าที่มันจะกรีดได้ก็ดี การกรีดแล้ว และการที่ใช้พวกสารเร่งต่างๆก็ดี อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งครับ ที่จะทำให้เกิดยางตายนึ่งในประเภทที่สอง สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาคุยให้ทุกท่านได้เห็นภาพนะครับ ว่ายางตายนึ่งประเภทที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ยางตายนึ่งประเภทที่หนึ่งมันเป็นอย่างไร โชคดีมากครับ ที่ผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้มีโอกาสลงพื้นที่แล้วก็พบปะเรื่องราวเหล่านี้มาพอประมาณ จากคำถามตรงนี้แหละครับ หลายคนบอกว่าพอจะมีเคสตัวอย่างให้ดูไหมว่ามีข้อสังเกตให้ดูไหมว่ายางตายนึ่งที่มันเกิดจากกรรมพันธุ์เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ อ่ะดูคลิปนี้เลยครับ แล้วอย่าให้ใครมาหลอกนะครับ ว่ามันรักษาได้ จริงๆแล้วมันรักษาไม่ได้ ณ ตอนนี้นะครับยังรักษาไม่ได้ ในอนาคตไม่แน่ อาจจะมีใครที่มีความคิด มีวิชาที่สามารถรักษามันได้ ลองไปชมร่วมกันครับ
โอเคครับพี่น้องครับ มันมีคนถามมาในเฟซของพวกเรามากมายว่าไอ้พียางตายนึ่งพาเราไว้หลักษาให้ไหมอ่าผมมาบอกพี่น้องว่า ยางตายนึ่งมีสองแบบคือตายนึ่งเพราะพันธุกรรมกับตายนึ่งเพราะว่าการจัดการของเราไม่ดี ผมไม่เล้งเรื่องเรื่องตายนึ่งเนื่องจากการจัดการของเราไม่ดีนะมาเล้งเรื่องตายนึ่งอย่างเนื่องจากพันธุกรรมเราเล่ตรงไหนโอเค ตอนนี้ตายนึ่งมาจากพันธุกรรมมาเล่ครับ ว่าตายนึ่งจากพันธุกรรมเป็นมันเพลือเนี่ยเด็กเดี๋ยวผมคิดได้เลยเลยถ้าตายนึ่งจากพันธุกรรมนี่เลือกยางเนี่ยจะเป็นสีแดงเนี่ยครับเป็นสีแดงเนี่ยไอ้เป็นสีแดงนี่คิดผือก็ไม่ออกน้ำเลี้ยงคิดผือก็ไม่ออกน้ำยางซึ่งถ้าเราปล่อยไปแต่เดี๋ยวจะมีน้ำเลี้ยงเรื่องเลี้ยงออกมานะครับอ่าเนี่ยน้ำเลี้ยงใสๆออกมาอันนี้คือตายนึ่งพันธุกรรม ให้เราแลกเปลือกเนี่ยเป็นหลัก ถ้าเปลือกวันนี้มันจะเริ่มแดงๆแสดงอ่ะตอนเนี้ยเป็นพันธุกรรมซึ่งถ้าเราคิดพันธุกรรมนี่เราห้ามเบิกเพราะถ้าเบิกมันติดไปกับง่อนมีดตรงเนี้ยนี่เวลาเราคิดใช่ไหมครับจะติดไปกับง่อนมีดเนี่ยถึงมันจะล่ามไปเข้าใจนะมันจะล่ามไปท้องร่ามตนแล้วก็มดลิด
อ่านั่นลาวนั่นจริงอ่า
อ่าครับเพราะนั้น
นั่นมันปนั้นเลยช่อง
ห้ามคิดครับ เนี่ยเราเลยผมคิดให้พี่น้องเล่นะว่าถ้ามันพันธุกรรมเนี่ยมันจะเป็นเปลือกสีแดงนี่แหละเออเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคิดไปเปลือกก็ไม่มีน้ำยางนี่นะไอ้นี่คือพันธุกรรมครับเพราะนั้นเราอย่าขึ้นคิดเพราะถ้าเราขึ้นคิดมันติดไปกับมีดนะเออ
จันตอนละ
แต่ถ้ามาถ้าพาเราไว้หลักษาได้ไหมหลักษาไม่ได้ ไม่ให้ มันแค่มันแค่ให้ออกเปลือกแค่เปลือกนวลคุณทำเปลือกกับต้นปันนี นัว ข้างบนอย่างเดียว โรยออก
เป็นปอกเลย
แล้วก็ออกไปเรื่อยๆครับออกไปเรื่อยๆอ่านะวันนั้นคำถามที่ว่ายางตายนึ่งรักษาได้ไหมก็ถ้าว่าเป็นพันธุกรรมรักษาไม่ได้เพราะพาราไวท์คือสารอาหารไม่ใช่ยารักษายางตายนึ่งนะครับพาราไวท์คือเป็นสารอาหารแต่กินทางลำต้นเป็นอาหารเสริมเป็นอาหารรองเพราะนั้นมันไม่ใช่ยารักษายางตายนึ่งซึ่งยางตายนึ่งไม่มียารักษาผมไม่เคยเชื่อใครนะ โอเคครับขอบคุณมาก